จ้าวันนี้เราจะมาทำข้าวต้มมัดผัดกะเพรานะคะ เราก็จะมาผัดเครื่องผัดกะเพรานะคะ เราก็จะผัดพริกกับกระเทียมนะคะ ให้หอมนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องด้วยน้ำตาลผงปรุงรสน้ำแล้วก็ซอสน้ำ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ปรุงรสเหมือนผัดกะเพราเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วจากนั้นเราก็ จะผัดข้าวสารนะคะ ที่เป็นข้าวเหนียวนะคะ เราแช่ไว้นะ เราก็จะผัด แล้วก็จะผัดให้ ให้แห้งประมาณนี้นะคะ ให้ไม่ให้สุกนะ เออก็จะให้ให้น้ำแห้งประมาณนึงนะคะ อันนี้คือเราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นไอ้ตัวหมูสามชั้นเนี่ยค่ะ หมูสามชั้นที่เราจะใส่เป็นไส้นะคะ เราก็จะมาหมัก หมักซอส หมักซอสที่เป็นซอสผัดกะเพราที่เราทำไว้นะคะ ก็คือ จะใส่ซอสผัดกะเพราแล้วก็ปรุงเครื่องใส่น้ำตาล ใส่น้ำ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หมักทิ้งไว้นะคะ แล้วก็มาห่อ ห่อโดยที่เอาข้าวที่เราผัดเนี่ยค่ะ วางลง ข้างล่างก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไส้หมูสามชั้นลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไส้หมูสามชั้นลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็กลบด้วยข้าวอีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็จะห่อ เราไม่มีใบตองนะคะ อยู่สวีเดนนะคะ มัน ใบตองค่อนข้างหายากแล้วก็แพงนะคะ เราก็จะใช้ไอตัวกระดาษที่เราทำบล็อกก้า ที่เราทำเบเกอรี่อะค่ะ กระดาษไขที่ทำเบเกอรี่ห่อนะคะ จากนั้นเราก็จะทำ นำไปนึ่งนะคะ นำไปนึ่งให้สุกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทานได้เลยนะคะรส